เมื่อชีวิตถึงทางตัน ตกที่นั่งลำบาก ทางออกคืออะไร ชีวิตของคนเรานั้นไม่ต่างจากการเดินทางไกล ในเส้นทางที่ไม่อาจล่วงรู้อนาคตได้ บางครั้งเส้นทางนั้นก็ราบรื่น มีดอกไม้บานสองข้างทางให้ชื่นชม บางครั้งกลับเต็มไปด้วยขวากหนาม อุปสรรค และทางตัน ที่ทำให้เราไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรดี คำถามที่ผุดขึ้นในใจ เมื่อชีวิตถึงจุดตกต่ำหรือทางตัน คือ เราควรทำอย่างไรต่อ ชีวิตเราจะมีทางออกไหม คำตอบนั้นอยู่ในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ที่ช่วยให้เรามองเห็นแสงสว่างในความมืด และค้นพบเส้นทางเดินใหม่ แม้ในห้วงเวลาอันเลวร้ายที่สุด เมื่อชีวิตเจอกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในการงาน ปัญหาครอบครัว หนี้สิน หรือความสูญเสีย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเริ่มจากการยอมรับความจริงด้วยอริยสัจสี่ คือ ทุกข์ ชีวิตมีความทุกข์เป็นธรรมดา ทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ทุกข์จากสิ่งที่ไม่สมหวัง สมุทัย ความทุกข์มีสาเหตุคือ ตัณหา หรือความอยากที่ไม่รู้จักพอ นิโรธ ทุกข์สามารถดับได้เมื่อหยุดความอยาก และมรรค หนทางดับทุกข์ คือมรรคมีองค์แปด เมื่อเรายอมรับว่านี่คือความทุกข์ ไม่ใช่ปฏิเสธ ไม่ใช่โทษใคร เราจะเริ่มมีสติ เห็นปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่พร่ามัวด้วยอารมณ์และความโกรธ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหา หลายคนเมื่อถึงทางตัน มักตกอยู่ในความหวาดกลัว วิตกจริต หรือจมอยู่ในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราฝึกสติ ด้วยหลักสติปัฏฐานสี่ ได้แก่ กายานุปัสสนา รู้กาย เช่น การหายใจเข้า หายใจออก เดิน นั่ง ยืน เวทนานุปัสสนา รู้เวทนา เช่น รู้ว่าตอนนี้กำลังทุกข์ สุข หรือเฉยๆ จิตตานุปัสสนา รู้จิต เช่น จิตกำลังโกรธ หลง หรือฟุ้งซ่าน ธรรมานุปัสสนา รู้ธรรม เช่น รู้ว่ากำลังคิดในทางกุศล หรืออกุศล เมื่อเรารู้เท่าทันตัวเอง จะสามารถดึงสติกลับมาไม่ให้จมอยู่กับปัญหา และค่อยๆใช้ปัญญาพิจารณาทางออกอย่างสงบและมีเหตุผล ไม่สร้างกรรมเพิ่มด้วยหลักกรรม เวลาตกที่นั่งลำบาก คนเรามักเผลอทำสิ่งผิดศีล เช่น โกง โกรธ พูดร้าย ทำร้ายผู้อื่น โดยคิดว่า ก็ชีวิตมันแย่อยู่แล้ว จะให้ทำยังไง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กรรมคือการกระทำของตนเอง เป็นเหตุของผลที่เกิดในชีวิต หากเราทำชั่วเพราะท้อแท้ ก็จะยิ่งสร้างผลกรรมให้ชีวิตแย่ลงไปอีก หลักกรรมสอนให้เรามีสติในการกระทำทุกอย่าง แม้ในยามยากลำบาก เพราะการเลือกทำสิ่งที่ดีงามในช่วงที่ยากที่สุด คือการเพาะเมล็ดพันธุ์ของบุญที่จะเติบโตในอนาคต เวลาตกอยู่ในทางตัน หลายคนเลือกสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง เช่น หนีปัญหา หยุดทุกอย่างหวังให้โชคช่วย หรือฝืนสู้แบบไม่พัก จนใจพัง สุขภาพพัง แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง คือ ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ไม่เคร่งเครียดจนอึดอัด ไม่ปล่อยปละจนอ่อนแอ ให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสมดุล ค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละขั้น ไม่เร่งรัด ไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ในยามที่เรารู้สึกว่า ทางตันไม่มีทางออก เราอาจพบว่า จริงๆแล้วเรายังมีธรรมะเป็นเพื่อนร่วมทาง ไตรสิกขา หรือการฝึกฝนสามประการ ช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง ท่ามกลางวิกฤต ได้แก่ ศีล รักษาความประพฤติให้อยู่ในกรอบของความดี สมาธิ ฝึกจิตให้มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญา เรียนรู้และเข้าใจธรรม เพื่อแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง เมื่อเรานำธรรมะมาใช้ จะช่วยให้จิตใจสงบ ไม่หวั่นไหว และมองเห็นโอกาส แม้ในสถานการณ์อันเลวร้าย สุดท้าย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครช่วยเราได้เท่ากับเราเอง ที่ลุกขึ้นยืน แม้จะมีผู้ให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ แต่ชีวิตของเราต้องอาศัยการตัดสินใจของเราเอง การลงมือทำด้วยตนเองเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ เมื่อชีวิตถึงทางตัน อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่ามองว่าไม่มีทางออก แต่ให้มองว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นจะมีทิศทางที่ดีขึ้นได้ เมื่อมีธรรมะเป็นแสงนำทาง ทุกข์มีอยู่จริง แต่ทางดับทุกข์ก็มีอยู่จริงเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเดินด้วยสติ หรือจมอยู่กับอวิชชา หากเรามีศีล มีสติ มีปัญญา มีความเพียรมั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราจะพบว่า ทางตันไม่ได้ปิดตาย เพียงแต่รอให้เรามองให้ชัด แล้วลงมือ เปิดประตูบานใหม่ ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยธรรมะ